สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเรานะครับ ต้องบอกว่าเรื่องของประเด็นปัญหาเงินเฟ้อในขณะนี้นะครับนั่นก็คือเงินในกระเป๋าเราเนี่ยด้อยค่าลงนะข้าวของอาหารนะสินค้าอุปโภคบริโภคนะเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเนี่ยมันแพงขึ้นนะครับเทียบกับเงินเรา นะเพราะฉะนั้นภาวะเงินเฟ้อเนี่ย เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับรวมถึงในบ้านเรานะโดยเฉพาะวันที่ 1 พฤษภาคม 65 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับรัฐเนี่ยจะไม่อุ้มเรื่องของน้ำมันนะครับเพราะกองทุนน้ำมันนี่เงินหมดแล้วนะจะติดลบเอาแต่ถ้าดูจากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับในบ้านเราตั้งแต่มกราคมนะพุ่งไม่หยุด นะครับ ก็เพิ่มขึ้นจาก 3.23% ไป 5.28% นะไป 5.73% นะครับในแต่ละเดือนขึ้นมาหมดเลยเทียบกับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับก็คาดการณ์ว่าในเมษายน นะครับก็น่าจะยังสูงอยู่นะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพียงแต่ว่า นะที่จะแปลกประหลาดก็คือว่า นะในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐยังอุ้มน้ำมันดีเซลนะยังพยายามนะยืดระยะเวลานะการขึ้นของแก๊สของค่าไฟฟ้าต่างๆนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่า 1 พฤษภาคม 65 เป็นต้นไปนี่ไม่ไหวแล้ว นะเมื่อไม่ไหวแล้วแบบว่าอะไรครับข้าวของแพงขึ้นละ ประชาชนก็รับเรียกว่าเต็มๆแล้วฮะ นะถึงแม้รัฐจะบอกว่าจะพยายามนะครับจะขึ้นเป็นขั้นบันไดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเริ่มนะจาก 1 พฤษภาคม 65 นี้เริ่มเต็มๆแล้วครับทั้งค่าแก๊ส นะค่าพลังงานนะครับค่าไฟฟ้า นะครับ มันโดยเฉพาะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นต้นทุน นะในการผลิต นะในการให้บริการต่างๆ อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องใช้แก๊สนะครับใช้น้ำมันพืชนะน้ำมันปาล์ม นะครับก็ต้องมีไฟฟ้าบ้างนะเปิดพัดลมอะไรก็ว่าไปในฤดูร้อนเช่นนี้ นะครับหรือว่าเกษตรกรนะครับ ทำการ เพาะปลูกนะเลี้ยงสัตว์นะครับไก่ไข่ทั้งหลาย นะต้นทุนนะครับเรื่องของอาหารสัตว์นะก็ขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเกิดปัญหา supply chain shortage นะก็คือการผลิตนะที่บริเวณ ที่มีการต่อสู้สงครามเนี่ยนะมันก็แพงขึ้นมีต้นทุนแพงขึ้นส่งผลให้เนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่ก็แพงขึ้น นะเพราะฉะนั้นส่งผลกระทบนะมาถึงประชาชน คนทั่วไปอย่างแน่นอนนะชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยบอกไปแล้วนะวิธีการรับมือเงินเฟ้อเนี่ยนะก็ทำได้อยู่ 2-3 ประการนะสำหรับชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะ ก็คือเรื่องของการซื้อของล่วงหน้านะท่านมีความจำเป็นต้องใช้ของอะไรที่ล่วงหน้านะที่เก็บได้ นะก็ซื้อก่อนล่วงหน้า3เดือน6เดือน นะเพราะว่า ดูจากสถานการณ์ประเมินจากสถานการณ์แล้วเงินเฟ้อน่าจะยังพุ่งสูงต่อไปนะโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันดิบ เรื่องของแก๊สเรื่องของพลังงานนะซึ่งน่าจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับเพราะว่าความไม่สงบเรียบร้อยนะความไม่มีเสถียรภาพนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกยังคงอยู่ต่อไป ยังไม่เห็นวี่แววนะครับว่าความขัดแย้งในยูเครนเนี่ยจะจบโดยเร็วนะน่าจะใช้ระยะเวลาอีกเป็นเดือนนะหรือหลายเดือนนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับเงินเฟ้อนะที่ผมได้เล่าไปแล้ว นะมันความว่าเงินเฟ้อจริงๆก็แบบว่าเงินเราด้อยค่าลงนั่นเอง100 บาทใน วันนี้ นะ จะซื้อของได้มากกว่า100 บาทในเดือนหน้าจะซื้อของได้มากกว่า100 บาทในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า นะถ้าพูดเปรียบเทียบก็คือเงิน100 บาทในกระเป๋าเราเหมือนเดิมนี่แหละนะ3 เดือนข้างหน้าเนี่ยแต่ข้าวของมันแพงขึ้น นะนั่นคือความหมายของเงินเฟ้อนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันว่าเราควรจะจัดลำดับความสำคัญเพื่อรับมือกับเงินเฟ้อพุ่งให้ถูกต้องตามสถานการณ์อย่างไร นะครับผมก็ได้บอกไปประมาณ 2-3 ประการในการรับมือกับเงินเฟ้อนั่นคือการซื้อของล่วงหน้านะแล้วก็ ทำการเก็บนะทรัพย์สินที่สามารถช่วยป้องกัน นะการสูญเสียสภาพความมั่งคั่งของเราที่สามารถปกป้องความมั่งคั่งของเรานั่นคือทองคำ นะในอนาคตนะครับ มันถามว่าทำแบบไหนดีกว่าในสภาวะขณะนี้นะครับทำแบบไหนสำคัญกว่า ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับนะสภาพของแต่ละ บุคคลแต่ละครอบครัว นะถ้าเรามีสภาพการกระจายทรัพย์สินที่ดีพอคือมีเงินสดที่มากพอ1ปีนับจากนี้ นะเก็บทองคำอยู่แล้ว 10-20% นะของสินทรัพย์เรายาวนานได้ถึง 1-2 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นะความสำคัญที่สุดก็คือ นะถ้าเรามีเงินสดนะอยู่ล่วงหน้าประมาณ1ปีเราก็ควรเอามาซื้อสินค้าที่เรามีความจำเป็นต้องใช้นะครับเก็บได้3เดือน6เดือนข้างหน้าซื้อล่วงหน้า เพราะว่าค่าเงินของเรานะครับนะเมื่อมันด้อยค่าในอนาคตมันก็ไม่ต้องไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพราะการซื้อล่วงหน้า ถ้าพูดถึงความสำคัญนะครับสำคัญกว่า ที่เราพูดถึงทองคำในขณะนี้นะฮะ เพราะว่าเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆค่าเงินเราด้อยค่าไปในแต่ละเดือนแล้วจริงๆส่วนทองคำเนี่ยเรากำลังพูดถึงในระยะกลางระยะยาว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ปัญหานะสาเหตุนะของ ทางด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยมันยังมีความคลุมเครืออยู่ ในอีก 3 เดือน 6 เดือน หรือถึง 1 ปีข้างหน้ายังมีความคลุมเครืออยู่ ซึ่งทองคำเนี่ยจะสามารถช่วยปกป้องเราจากสถานการณ์เหล่านี้ คือความไม่แน่นอนความผันผวน ซึ่งแน่นอนครับบางท่านก็ไม่สามารถเก็บได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะรายได้น้อยไม่สามารถจะเก็บได้ แต่สำหรับผู้ที่เก็บได้ก็แนะนำว่าเก็บเป็นทองคำแท่ง นะจะเก็บ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาท 100 บาท หรือหลายร้อยบาทนะสำหรับคนรวยก็ว่าไป แต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านนะคนที่มีรายได้น้อยก็เก็บเล็กเก็บน้อยฮะเก็บสลึงหนึ่ง50 ตังค์ นะบาทหนึ่ง2 บาท 3 บาทก็ยังดีกว่าไม่มีเก็บ นี่คือหลักการมองจะเก็บเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นสร้อยคอ ก็น่าเก็บ นะเพราะฉะนั้นต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับในขณะนี้เงินเฟ้อมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนับตั้งแต่พฤษภาคม 65 เนี่ย ซึ่งรัฐจะไม่อุ้มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็แปลว่านะครับข้าวของเนี่ยจะแพงขึ้นเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับผลเต็มๆก็คือคนทั่วไปนะประชาชนคนทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเงินเฟ้อนี่เกิดขึ้นจริงๆแล้วค่าเงินของเราด้อยค่าลงแล้วจริงๆนะเพราะฉะนั้นอันดับความสำคัญแรกก็คือใครมีเงินสดนะที่เก็บไว้ล่วงหน้าได้ 12 เดือนก็แบ่งออกมานะครับในการซื้อของจำเป็นล่วงหน้านะ3 เดือน 6 เดือนเท่านี้พอนะครับไม่ต้องซื้อไกลไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าทำไม แล้วส่วนที่เหลือก็ต้องมีถือทองคำไว้ด้วยนะถ้าในทฤษฎีก็ถือไว้ 10-20% ของสินทรัพย์ท่านแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถทำได้ท่านถือได้เท่าไหร่ก็ถือได้เท่านั้นแต่ควรมี นะน้อยมากก็ว่ากันตามนั้น ที่บอกว่าเราควรซื้อของล่วงหน้าเพียงแค่3 เดือน 6 เดือนเป็นเพราะว่าโอกาสที่เศรษฐกิจจะพลิกกลับ นะจากเงินเฟ้อเป็นเงินฝืดหรือเศรษฐกิจฝืดเนื่องจากเศรษฐกิจถดถอย เป็นไปได้ครับถ้า เกิดในสิ่งที่นักวิเคราะห์ต่างชาติคาดการณ์ คือการ crash ในตลาดทุนตลาดหุ้นอาจจะเริ่มต้นที่ในสหรัฐนะครับแล้วก็แพร่ไปทั่วโลกแล้วเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยตามมาด้วยนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านเตรียมตัว ว่าเวลารับมือจริงๆเนี่ยต้องรับมือตามสถานการณ์จริงนะครับ ก็มีทั้งสองส่วนที่สำคัญ นะครับมีทั้งซื้อของล่วงหน้าถือเงินสดไปด้วยให้มีสภาพคล่อง นะตลอดปีนี้ และมีเรื่องของทองคำนะเพื่อป้องกันเงินเฟ้อความไม่แน่นอน ความพลิกผันที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ